หมัดใหม่ไร้ขีดจำกัดกิจกรรมครบรอบ 5 ปี คือเดี๋ยวนี้หมัดในฟรีฟายนี่ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะ พูดถึงเรื่องหมัดนี่ก็ แยบไปหนึ่งที สองทีสามทีสี่ทีห้าที อันนี้ก็หมัดในชีวิตจริงนะครับ และอันนี้หมัดในฟรีฟาย ครบรอบ 5 ปีมาดูกันว่าหมัดตัวนี้มันจะสวยขนาดไหนสมกับครบรอบ 5 ปีหรือเปล่านะครับคนดูและในการสุ่มครั้งนี้นะครับก็จะมีโทเค็นอยู่ที่ 3 อันนะฮะคนดูก็ไม่รู้ฟรีฟายขี้เกียจทำหรือว่ายังไงกันนะครับก็ดูจากโทเค็นแม่งเอาง่ายๆเลยโทเค็นหมายถาม <laughs> โอ้โหเฮียมันอะไรกันครับเนี่ยถ้าแบบฟรีฟายขี้เกียจทำนะครับจ้างผมก็ได้เดี๋ยวผมออกแบบให้นะครับ ก็สำหรับจากอันดับ 1 ก็จะได้รับสเก็ตบอร์ดอันดับ 2 ก็จะเป็น ice wall นะฮะสำหรับผม ice wall นี้ไม่คุ้มว่ะมันสวยนะบอกเลยแล้วก็อันที่ 3 ก็คือหมัดที่เพิ่งเข้ามานะครับนี้หมัดครบรอบ 5 ปีไม่รู้ว่าใส่จริงมันจะเท่ขนาดไหนนะครับนี่ครับชวบชวบชวบมันน่าจับจองจริงๆนะครับคุณดูใส่เปล่า คลิปนี้ขอ 1,000 ไลค์ด้วยนะครับน้องๆที่น่ารักกันทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะครับกด 5 ครั้ง 100 เพชรนะครับคุณดูแต่ว่าพี่ไม่ได้สุ่มนะครับคุณดูเพราะว่าหมัดนี้พี่มีก่อนที่มันจะเข้าไปที่เรียบร้อยนะฮะแน่นอนว่ากิจกรรมนี้ผมว่าน่าจะไม่หมดเพชรเยอะนะครับเพราะว่ามันมีโทเค็นแค่ 3 อันน่าจะหมดราวๆ1,000 เพชรหรือว่า 1,500 นะครับน่าจะไม่เกิน 2,000 และดูทรงเพราะว่ากด 5 ครั้งนี่100 เพชรเองมันก็ถูกนะครับคุณดูนี่นะครับคุณดูหมัดที่ผมได้มานะครับ <laughs> เหมือนกันหรือเปล่าของก๊อปวะเนี่ย <laughs> เหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมก็จะมาใส่สักดำด้วยนะครับคนดูตอนนี้กิจกรรมสักดำยังเหลือ 3 วันเว้ย ยังพอรีวิวได้อยู่ให้น้องๆได้ดูกันนะครับโอเคนะครับผมก็จะไปรีวิวในโหมดหมาป่าดีกว่านะครับคนดู มาเจอแล้วเจอห้องแล้วได้เวลาโซตึงนะครับกับหมัดครบรอบ 5 ปี ทุกคนก็ดูเอานะครับว่ามันสวยหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะผมว่าเฉยๆนะครับไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เหมือนเอาหมัดของUMP นะครับเข้ามานะครับคุณดูมันจะมีหมัดตัวหนึ่งแหละของคล้ายๆมากับ UMP นี่แหละคุณดู มาดิใช้หมัดดิมาดิไอ้หนุ่มมาดิ มาดีกว่ามาดีกว่าไอ้หนุ่มมาดีกว่า มาดีกว่า มาดีกว่า มาดิมาดิ มาดิอู้ลูกซองแม่งจับลูกซองเฉย มาดิไอ้หนุ่มมา ฮึบฮึบหลบ ไม่ นายจะไม่ตายเดียวดาย มาดิมาดิ เฮ้ยไปโดนไปโดนด้วยแฮะว้าวว้าวว้าวยังไงไปโดนหรือเปล่า เอ้าโดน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 ดิโดนไปดิโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งทำไมมึงไม่ตายวะโอ้โหแม่งหมัดค่อยเกินไปว่ะคนดูอันนี้ผมต้องเก็บมันด้วยลูกซองแล้วนะครับคนดูอ่ะ มาเลยดีกว่าโอ้โหคิดว่าคมดูเฮ้ย ตายดีกว่าแอะ แอะแอะ <laughs> มาดิ มาดิคิดว่าคมนักหล่อเนาะ คิดว่าคมนักหล่อครับ คิดว่าคมนักหล่อมาดิ มาดิ มาดิ มาดิโอ้เชี่ยกูจะตาย เฮ้ยมาดิดอกมาดิดอกมาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่ามาอยากเล่นไฮไลท์หรอพี่จัดให้ครับน้อง นอนตายดีกว่าแอะ <laughs> ไม่กูเลยอยากชอบท่านี้ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไปอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่าเฮ้ยเชี่ยไม่โดนเฮ้ยโดนแต่โดนตัวนะครับ เฮ้ยไม่ได้อุ้ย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 วงมายังไงจะไปทางไหนเอ้าตายบอกูว่าตายบอแน่นอนเอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เอ้าเฮ้ยยังไม่ตาย เชี่ยแม่งมันทนจังวะไอ้นี่ เฮ้ยอัดตัวไปหนึ่งทีเป็นไงนอนตายครับดอดด้วยแอะ <laughs> นี่กูมารีวิวหมัดหรือว่ามารีวิวท่านะครับ <laughs> โอ้โหแม่งไม่โดนหัวเลยโอ้ท้อว่ะนี่ UMP ตัวนี้แหละที่ผมพูดนะครับมันจะมีหมัดของมันนะครับเหมือนกันเลยดูแสงดิ แม่งเหมือนจัดนะครับถ้าใครเคยเห็นนะ เหมือนมากเลย เฮ้ยเราจะใช้หมัดฆ่าเขาได้ปะเนี่ย ดูก่อนนะครับว่าจะใช้ฆ่าเขาได้หรือเปล่า มา ผมจะตั้งใจ ใช้หมัดฆ่าเขาให้ได้ เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยพวก ข้างหลังเฮ้ยไม่เห็นหรอเอ้ามันตาบอดเหรอวะเฮ้ยข้างหลังเนี่ยไม่เห็นหรอเอ้ากดตีนไอ้นี่มันเล่นกดตีน เอ้ามันตาบอดเหรอวะ เอ้า มาดิ โอ้โหมันเพิ่งเห็นเหรอวะกูตามมึงมาตั้งนานไอ้เหี้ย นี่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 ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์หรือเปล่าโอ้โห เฮ้ยตายแอะ พอเลิกเล่นแล้วเลิกเล่นอันนี้แหละ แม่งไงไลท์เฉยว่ะอย่างน้อยก็ได้คิวด้วยหมัดเว้ยหัวด้วยนะคนดูใช่ป่ะเมื่อกี้ หัวนะมาได้เวลาปิดฉากแล้วครับคนดูเฮ้บ มาเร็วไอ้หนุ่ม เอ้ยบอกแล้วพี่ไม่อยากทำทรงตึงนะครับเดี๋ยวน้องจะได้ไปอยู่หน้าล็อบบี้แบบไม่รู้ตัวนะครับ <laughs> แหมหมัดครบรอบ5 ปี ผมว่าต้องดีกว่านี้นะเหมือนมันเปลี่ยนจากตัวนั้นมาสู่ตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวผมหลังคลิปเดี๋ยวผมจะให้คนดูนะครับว่ามันเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ กับหมัดตัวนั้นนะ มาดิ มา ผมไม่อยาก อันนั้นสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่อยากโหดน่ะก็อย่างนี้เลยโหดเกินไปใครจะอยากเล่นด้วยนะครับ <laughs> ใช่ไหมคนดูโอ้โหโหดเกินไปใครจะอยากเล่นด้วยแบบเนี้ยตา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 ยแล้ว ไหนฮะเรียบร้อย <laughs> เก็บงานไวจัดอ่ะโอ้ยจะโหดเกินไปไปโจ้โอ้โห นี่
ฮะ
ให้คะแนนหมัดนี่ดิความสวยอยู่ที่10อ่ะได้เท่าไหร่หมัดครบรอบ5 ปีเนี่ย
ให้8ไป
8 8/10อ่ะแต่ละคนล่ะ
200 ซีซี
<laughs> เดี๋ยว200 ไม่เท่าไหร่มาบัตรเนี้ยโอ้ตายตายตายโอเค thank you ไว้ว่างๆจะมาเล่นด้วยโอเคทุกคนดูดีๆนะหมัดตัวนี้นะครับนี่ ดูดีๆนะครับมันจะเหมือนหมัดอะไรนะ ดูนะครับดูจากแสงดูจากสีจากสั่นมันนะครับอ่ะมาดูหมัดตัวนี้นะครับ ชุบชุบปุ๊บ อ้าวไม่เหมือนเหรอวะอ๋อผมเข้าใจผิดเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเหมือนคล้ายๆกันดูนะครับหมัดนี้ผมว่าและแสงนะครับดูแสง ดูแสง นี่มันจะเป็นไฟฟ้าเหมือนเปลี่ยนสีแล้วก็คอลเลกชันอะไรต่างๆนะครับดูข้างๆหมัดนะครับ นี่ อันนี้ก็ดูข้างๆหมัดนะครับเหมือนกันไหมก็ดูคิดว่าเหมือนกันไหมนี่เหลี่ยมมันเนี่ยเหลี่ยมมันเนี่ยเหมือนเป้า <laughs> ผมว่าเหมือนนะครับโอเคนะครับก็มาถึงจุดนี้งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆที่น่ารักกันทุกคนนะครับและก่อนจะจากลากันไปก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับให้ถึง 300,000 Subscriber ด้วยนะครับคนดู ใกล้จะถึงแล้วฝากกดให้หน่อยนะวัยรุ่น บ๊ายบายครับ